สวัสดีครับเพื่อนๆดู เตาแก๊สนะครับเพื่อนๆนี่ ผมว่ามันน่าจะ ส่วนผสมไม่ดีนะ ควันดำนะเพื่อนๆค่อยทำมันไม่มีอันมีอันเดียวในได้เพื่อนๆไม่รู้จะฟื้นหรือเปล่าเคาะแรงๆไม่ได้นะเพื่อน เพราะว่ามันจะแตกได้นะนี่นะ เพราะว่า ใช้ไปภรรยาบอกว่า ควันมันดำนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราหาวิธี ซ่อมกันครับว่าจะเราจะ ทำอย่างไรดีให้เขาฟื้นนะเพื่อนๆ ผมยังคิดไม่ออกเลยมันจะฟื้นอย่างไรนะเพื่อนๆนะ ถ้าข้อมันถ้าข้อมันแตกเราใช้งานไม่ได้นะเพื่อนๆดูดูนี่ นี่ ดู ฮ่าฮ่า นี่ดูเพื่อดูขมเหลาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ขมเหลาแบบนี้นะครับมันจะทำให้ รูนี่อุดตันนะเพื่อนๆรูอุดตันนะ ลองเคาะดูก่อนนะครับว่า เขาจะหลุดไหมครับเพื่อน เคาะแรงก็ไม่ได้มันติดนานนะเพื่อนนี่แหละ มันติดนานแล้วทีนี้มันจะแตกได้นะในตัวนี้นะ เดี๋ยวค่อยเคาะไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะหาเส้นลวดมาแหย่ดูตรงนี้นะครับเพื่อน เพราะ มันแน่นเกินครับมันไม่มันไม่เคย ไม่เคยทำความสะอาดเลยนะเพื่อนดู ผมก็ลืมดูให้นะครับเพื่อน แถวอยู่อยู่บ้านยายนะเพื่อนนะ โอ้ โอ้แน่นสุดๆ ใช้เวลานานอยู่เพื่อนๆเดี๋ยว ผมประหยัดเวลาให้เพื่อนๆนะครับผมค่อยๆเคาะไปครับ เพื่อนๆถ้าค่อยๆเคาะนะครับถ้ามันออกได้ก็ดีนะเพื่อนนี่นี่เนี่ยออกแบบนี้นะเพื่อนนะ ออกแบบนี้แล้วก็ขัดนะครับเพื่อนๆนี่ ขัดแล้วก็นี่ถ้าออกแบบนี้ก็ใช้ได้ อันนี้มันมันอยู่แบบว่านานๆมันจะมันจะสนิมมันจะเกาะนะเพื่อนเนี่ยออกแบบนี้ได้ถือว่าจะสะอาดแล้วครับ นี่วงในสะอาดนะเดินดูครับข้างในก็ไม่มี มันดูข้างล่างนี่เพื่อนๆดู ดูพวกสนิมนี่มันจะเป็นสนิมนะพวกนี้มันก็จะหมดอายุไปครับเพื่อน มันไม่ใช่อยู่เป็นนานๆนะครับมันต้อง ถ้ามันพังมันแตกมันก็ต้องซื้อใหม่นี่ดีฮะที่ข้อแล้วมันยังออกนะเพื่อนๆนี่ วงในมันออกข้อออกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเคาะวงนอกๆดูนะครับเพื่อนๆว่ามันจะออกไหมเพื่อนๆนะ นี่ถือใช้ได้แล้วครับอันนี้ก็มัน นี่ เดี๋ยวเราก็เอาอะไรมาขัดสักอย่างนะครับ อะไรดีนะครับอันนี้ก็ต้องนี่ นี่เพื่อนนี่ตะไบนี่เพื่อนเนี่ย ขัดตรงนี้เพื่อนๆนี่ครับ อันนี้ก็ถ้าเราทำแบบนี้ปั๊บนี่ก็ สักสิบวันแล้วเรามาทำครั้งก็ได้เพื่อนๆมาแกะออกได้ออกนะ แบบนี้ก็ มันก็จะเป็นควันแดงๆมันไม่ดำนะเพื่อนๆในพันยาบอกมันดำนะมันดำขัดแบบนี้ออกนะเพื่อนๆตอนนี้สนิมก็ไม่กล้าเกาะถ้าถามเอา น้ำมันใส่ได้ไหมมันไม่ได้ครับเพื่อนๆน้ำมันใส่ไม่ได้นะเพื่อนๆมัน เพราะว่ามัน มันจะ มันจะจะ มีกลิ่นน้ำมันนะครับ ขัดแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ล่อ เรามาสวมดูนะเพื่อนนะมาสวมดูตรงนี้เพื่อนนี่ อ่า โอ้ อ่าให้มันหมุนได้แบบนี้นะครับเพื่อนนี่นี่ ขัดอีกหน่อยครับขัดอีกหน่อยนะ ขัดเยอะครับเพื่อน ให้มันให้มันจับหมุนได้เพื่อน ตัวอย่างนี้อย่างเดียวครับ ถ้าเป็นลูกหมูก็ทำไม่ได้นะครับอันตรายลูกหมูอันตรายนะเพื่อน ใบนี้ไม่มันไม่อันตรายนะ แล้วก็ สวมดูครับเพื่อนๆนี่ ให้มันหมุนได้นะเพื่อนให้มันหมุนได้ให้ได้เนี่ยนะ ยังหมุนไม่ได้ก็เอาอีกครับเพื่อนๆ โอ้โหเพื่อนๆต้องใช้เวลานานนะครับผมขอพักคลิปก่อนนะครับ นี่เพื่อนๆ เราขัดกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูครับดู นี่หน้าตาแบบนี้ครับเราขัดให้มัน ให้มันสามารถที่จะ หลวมๆนิดหน่อยนะเพื่อนๆนะครับ เราก็คง ลองลองลองใส่ดูนะเพื่อนนะ ลองใส่ดูเสร็จแล้วก็ให้มันแบบไหนให้มันหมุนได้มันเพื่อนเนี่ยหมุนแบบนี้นะเพื่อนนี่ หมุนแบบนี้นะครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนอาจจะได้ยินเสียงพัดลมครับเพราะว่าอากาศร้อนครับ ถ่ายทำไปถ่ายทำมา โทรศัพท์น็อกเลยเพื่อนๆเนี่ยเราเคาะไปเคาะมานานอยู่ครับประมาณ ยี่สิบนาทีมันจะออกแล้วนะเพื่อนดูครับดูมันจะออกแล้วนะ นี่เพื่อนออกแล้วครับนี่ มันออกอย่างนี้ก็ถือว่าสะอาดแล้วครับนี่เพื่อนๆนี่ ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้นะค่อยๆเคาะนะครับเพื่อน เคาะด้านข้างเลยครับ ค้อนขนาดนี้นะเคาะนะครับเพื่อนค้อนใหญ่ไม่ได้แตกนะครับนี่มัน มันบางแล้วนะเพื่อนๆดู ไอ้รูตรงนี้มันก็ เนี่ยเล็กๆน้อยๆนี่ครับเราต้อง เอาอะไรมาแย่แย่เพื่อนๆดู หาอะไรมาแค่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 นะเพื่อน นี่เพื่อนนี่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 ดูแบบนี้นะเพื่อนนี่ดู ทำแบบนี้นะครับเพื่อนเพื่อนเสียงพัดลมมันจะเข้าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามัน อากาศมันร้อนมากครับที่จังหวัดน่านนะครับมันร้อนจริงๆคราวนี้ครับ ขนาดผมยังไม่กล้าใส่เสื้อเขาจะเป็นกลัวจะเป็นลมนะเพื่อนเพื่อนนี่ออกแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ หาวิธีขัดแบบนี้นะเพื่อนนะ ก็ใช้เวลา สักยี่สิบนาทีได้เพื่อนๆ ไม่ได้ยังไม่ได้กินกาแฟนะเพื่อนดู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  เดี๋ยวฝุ่นมันจะเข้าครับผมว่า อืม ครับเดี๋ยว ฝุ่นมันจะเข้ามันจะไม่อร่อย แล้วก็มัน มันมาทำอย่างนี้ดูแล้วรอดูครับ นี่เพื่อน ยังฝืดอยู่นะมันต้องให้หมุนได้นะเพื่อน ต้องให้หมุนได้แบบนี้นะเพื่อนๆหมุนแบบนี้นะครับเพื่อนเนี่ยอย่างนี้เนี่ยโอเคแล้วมันหมุนแบบนี้นะนี่ ให้หมุนแบบนี้นะเพื่อนนะนี่ต้องวงในเนี่ย ให้หมุนวงในนะเพื่อนนะ อ่า ขัดทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อน อ่ะเพื่อนๆวงใหญ่เราขัดไม่ค่อยไหวครับมันหมดแรงเยอะนะเพื่อนเอาพอแค่นี้ครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปเพื่อน นี่ อีกสักสองสามวันก็ค่อยมาเคาะก็ได้นะเพื่อนนะนี่ <laughs> นี่ เคาะออกก็เคาะออกคงจะง่ายแล้วครับนี้นะ นี่นะ มันยังแน่นอยู่นะมันนานๆนี่ มันเคาะนะนี่ นี่มันก็ออกแบบนี้นะเพื่อน ผมขัดไม่ไหวเสียพลังเยอะมันร้อนอากาศร้อน เอาเป็นว่าก็ถือว่า ใช้ได้เพื่อนๆคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆก็ไปทดลองทำดูนะครับตอนนี้ก็ เศษเศษผงมันก็ นี่ นี่เศษผงมันก็เป็นอย่างนี้เพื่อนๆนี่ดูครับ นี่กองบนพื้นนี่เพื่อนๆดูนะฮะนี่นี่กองบนพื้นแบบนี้นะครับดูดูครับ มันออกแบบนี้เพื่อนๆเอาคลิปนี้ก็คงจะลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับไปลองทำดูนะครับเพื่อนๆ